ร้านขายของชำร้าน 20 บาท อยากหารายได้เสริม เอาเมล็ดผักซองเจียไต๋ไปขายต่อ อยากได้ราคาส่งจะมีวิธีการซื้อยังไง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่ะนะครับเมล็ดผักซองเจียไต๋นะครับจะมีอยู่ด้วยกันนะครับ2ราคานะครับก็คือราคาหน้าซอง 15 บาทนะครับแล้วก็ราคาหน้าซองนะครับอยู่ที่ 25 บาทนะครับมีอยู่ด้วยกัน 2 ราคา ทีนี้เอาตัวที่นิยมก่อนแล้วกันก็คือราคา 15 บาทนะครับเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องราคามันถูก อยากจะซื้อไปขายต่อนะครับทำยังไง อันดับแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะเมล็ดผักซองนะครับมัน1ซองเนี่ยมันคือการค้าปลีกค้าปลีกขายปลีก ซึ่งราคาที่ขายในอเกษตรเนี่ยก็คือถ้าซื้อปลีกก็คือ 12 บาท ถ้าซื้อเยอะๆขายซองหน่อยก็จะเหลือ 10 บาท แต่ถ้าอยากซื้อราคาถูกกว่านี้อีกนะครับเพื่อเอาไปทำกำไรนะครับเพื่อเอาไปขายต่อนะครับแนะนำให้ซื้อแบบห่อแบบห่อเป็นยังไง แบบห่อเป็นอย่างนี้ครับคำว่าห่อก็คือใส่ถุงพลาสติกเอาไว้นะและข้างในก็จะเป็นซอง เดี๋ยวลองแกะให้ดูกันว่า 1ห่อนะครับมันมีทั้งหมดกี่ซองนะครับ อันนี้ 1 ซองนะครับ อันนี้ 1ห่อนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ว่ามีกี่ซองนะครับนี่ก็ฉีกข้างหลัง นะครับ แล้วก็ นี่โหเยอะเลย เยอะเลยครับ เดี๋ยวลองนับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เพราะนั้นนะครับ1ห่อแบบเนี้ยมีด้วยกันทั้งหมด 10 ซอง ที่เขาบอกว่าซื้อราคาส่งยกห่อยกห่อคืออะไรเนี่ยครับก็คือเนี่ยครับซื้อยกห่อยิ่งซื้อห่อเยอะนะยิ่งถูกนะครับเรทต่ำสุดนะครับของอเกษตรตอนนี้ก็คือ 69 บาท 69 บาท ก็คือตกซองละ 6.9 บาทเท่านั้นเอง 6.9 บาทเราไปขาย 15 บาทกำไร 100%เพราะฉะนั้นอยากซื้อไปขายต่อซื้อแบบห่อนะครับซื้อแบบห่อนะครับ 6.9 บาทเท่านั้นเองคุ้มจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าซื้อจำนวนเยอะพอสมควรนะส่งฟรีด้วยอ่ะยังไม่สะใจยังไม่ถูกอยากได้ถูกกว่านี้อีกนะครับอยากได้ถูกกว่านี้อีกห่อยังแพงไปแต่ราคานี้ก็คือถือว่าโคตรถูกนะลองไปเทียบดูนะห่อแพงไปซื้อยกลังกันเลยดีกว่าครับ นี่ซื้อยกลังนะครับ จริง ๆลังหนึ่งมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองแกะให้ดูกันดีกว่านี่นะครับครับออกมายกลังแบบนี้นะครับลังหนึ่งมีเท่าไหร่นะครับโอ้โหลังหนึ่งมันมีเป็นห่อๆเห็นไหมนะครับ เป็นห่อๆนะครับ นับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ห่อครับ 25ห่อ250ซอง จะได้ราคานะครับ 6.75 บาทต่อซองนะครับ 6.75 บาทนะครับ ถูกมากๆเลยนะ ถ้าแบบห่อ 6.9 ใช่ไหมต่อซอง แต่ถ้าแบบลังนะ 6.75 ก็คือตามปกติเลยก็คือว่ายิ่งซื้อเยอะนะครับ มันยิ่งถูก แต่คราวนี้เยอะไหม25ห่อ250 ซองขายกันไม่หมดนะครับอเกษตรนะครับลดให้ลังหนึ่งเอาไปแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อเกษตรซอยให้ครับลังหนึ่งของอเกษตรคือ 10ห่อพอ 100 ซองน่าจะพอไหว 100 ซองได้ราคาลังแล้วก็คือ 6.75 บาทต่อซองนะครับเพราะฉะนั้นลงทุนไม่เยอะครับลงทุนไม่เยอะนะ 6.75 ก็ 675 บาทถูกไหมนะครับ675 บาทต่อ 1 ลังนะครับแล้วได้ราคา 6.75 ไปขาย 15 บาทกำไร 100% เพราะฉะนั้นก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะซื้อแบบซองนะครับแบบห่อหรือว่ายกลังแบบนี้นะครับผมนะครับก็ราคาก็จะถูกแพงตามปริมาณที่เราซื้อนะครับถ้าเราซื้อเยอะมันก็จะถูกซื้อน้อยเราก็จะแพงขึ้นขึ้นอยู่กับต้นทุนแล้วก็การตัดสินใจของเรานะครับอันนี้ก็คือนะครับเป็นเมล็ดผักซองเจียไต๋ราคาส่งยอดฮิตนะครับผมนะครับที่สำคัญนะครับจัดส่งทุกวันนะครับซื้อปริมาณมากพอสมควรก็คือจัดส่งฟรีเลยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับโทนี่หมวกฟางนะครับขายด้วยหัวใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ